สร้างตัวตนสำหรับคนที่อยากจะขายสินค้าได้ทุกอย่าง มีใครในที่นี้เป็นแม่ค้าออนไลน์ครับ พิมพ์ให้หน่อยครับว่าเป็นเนาะ ใครเป็นแม่ค้าออนไลน์พิมพ์ให้หน่อยครับว่าเป็น ใครเป็นครับ จะได้รู้นะครับ หรือจะเป็นนักธุรกิจออนไลน์ก็ได้ บางท่านอาจจะเรียกตัวเองว่านักธุรกิจออนไลน์ บางท่านก็เรียกว่าแม่ค้าออนไลน์ก็แล้วแต่เวพี่ๆเลยนะครับ คุณเป็นอะไรเป็นพี่เนี่ยภาพรบอกเป็นค่ะมีหลายคนเป็นถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าเวลาที่คุณมาสร้างตัวตน คุณอยากได้อะไรนะครับ อยากได้เงิน จริงปะใครคิดว่าอยากได้เงินพิมพ์เลยครับว่าอยากได้เงิน คุณอยากได้ยอด Follow ยอดวิว หรือเงินครับคำตอบคือเงินครับ ทุกครั้งไม่ว่าคุณจะไปทำอะไรบนช่องทางไหนแพลตฟอร์มไหนคุณก็อยากจะได้เงิน เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่จะทำให้คุณขายได้ อันแรกนะครับก็คือคุณจะต้องเป็นพวกเดียวกับเขาก่อน การที่คุณเป็นพวกเดียวกับเขาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ เพราะว่าการสร้างตัวตนเฉยๆแต่ขายไม่ได้ ขายไม่เป็น อันนี้คุณก็ไม่ได้เงินจริงหรือไม่ ใครคิดว่าจริงพิมพ์ในจริงเลย แน่นอนการออกมาสร้างตัวตนใครก็ทำเป็นนะออกมาทำคลิปวิดีโอ ออกมาทำคอนเทนต์ต่างๆ แต่การสร้างตัวตนที่ขายได้จะทำอย่างไร บอกเลยครับว่าวันนี้คุณต้องเป็นพวกเดียวก่อน ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนละฝั่งกับเขาก็เหมือนกับคุณเป็นปฏิปักษ์อะธรรมชาติคนชอบถูกขายหรือว่าชอบซื้อด้วยตัวเองพิมพ์มาเลยครับ เอาแบบที่คุณเป็นเลย เอาแบบของจริงของคุณน่ะ ธรรมชาติคนนะครับ ชอบซื้อด้วยตัวเอง หรือว่าชอบถูกขายขายฉันหน่อยขายฉันหน่อยฉันอยากซื้อมีไหม สุดท้ายเนี่ย คนอยากซื้อด้วยตัวเอง เหมือนโอป้าเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเซ้าซี้ก็คือไม่ซื้อเลยรำคาญ อันนี้เรื่องจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ชอบอะไรที่แบบเซ้าซี้โอเค ให้ข้อมูลแล้วก็จบ เราให้พื้นที่กับเรา เพราะว่าคุณรู้หรือเปล่าว่า การที่คุณไปจี้ลูกค้ามากเกินไปนะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีใดก็แล้วแต่ลูกค้ารู้สึกอึดอัดครับ ลูกค้าไม่มีพื้นที่ที่จะหวาดกลัวบ้าง ย้ำนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคการขายที่สำคัญที่คุณเอาไปใช้ได้ สวัสดีครับทุกคน เขาไม่มีพื้นที่ของความกลัวเลย ที่จะต้องกลัวพลาด กลัวสูญเสีย กลัวไม่ได้ กลัวไม่มี เขาไม่มีพื้นที่นี้เลย เพราะว่าคุณไปจดจ่อไปบีบเขาอยู่อย่างเงี้ย พอคุณบีบเขาอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาทำให้เขารู้สึกอึดอัด เวลาที่เรารู้สึกอึดอัด เราอยากจะนั่งอยู่ตรงนั้นไหมครับ ไม่ครับ ก็เหมือนกันเวลาที่เราไม่ชอบขี้หน้าใครมาคน เราก็ไม่อยู่ตรงนั้นนานๆ จริงไหมเพราะฉะนั้นแน่นอนครับ เวลาที่เขาเข้าวิดีโอคุณ เขาเข้าไลฟ์สดคุณ เขาอยากจะจ่ายเวลาให้คุณไหมครับคำตอบคือไม่ครับ คนยินดีจ่ายเวลาให้กับคนที่เป็นพวกเดียวกันเท่านั้น เชื่อป้านะครับ ก่อนหน้านี้เราเนี่ยพยายามทำตัวต่อต้านกับลูกค้า เฮ้ยเอาไปเถอะเอาไปเถอะสิ่งนี้มันดีผลิตจากโรงงานเกาหลีผลิตจากโรงงานญี่ปุ่น ในขณะที่ลูกค้าเข้าใจฉันหน่อยได้ไหมคือทุกคนเนี่ยอยากสวยทุกคนอยากน้ำหนักลดลงถูกไหมทุกคนอยากจะหุ่นดีทุกคนอยากหน้าสวยใสทุกคนอยากได้เงินอะไรก็แล้วแต่ครับที่ลูกค้าอยากได้แต่ลูกค้าบอกว่าในใจนะครับเข้าใจฉันหน่อยฉันก็อยากได้นะ แต่ว่าฉันอาจจะยังไม่ได้พร้อมเรื่องเงินอ่ะบางคนอาจจะคิดแบบนี้เข้าใจฉันหน่อยฉันก็อยากได้แต่อย่าเพิ่งเร่งฉันฉันขอเวลาหน่อย เข้าใจฉันหน่อยฉันแค่อยากจะถามข้อมูลเพิ่มอะไรก็แล้วแต่ครับที่เป็นสิ่งที่ลูกค้าคุณมีอยู่ในใจเขาไม่กล้าถามอ่ะใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่สวัสดีครับพี่แจ๋วเขาไม่กล้าถามใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ขนาดคุณบางทียังไม่ได้ถามพนักงานขายจนหมดเลย เคยเป็นไหมครับที่คุณซื้อของจากร้านค้าเราไม่กล้าถามยกตัวอย่างเช่น คุณซื้อโทรศัพท์ ซัมซุงก็ได้อ่ะคุณเดินเข้าไปที่ช็อปแล้วคุณซื้อรุ่นที่ราคาสูงมากถามว่าคุณให้เขาสอนใช้จนเป็นเลยไหมคำตอบก็คือไม่ครับสุดท้ายคุณซื้อมาเครื่องละ 40,000 เอาไว้โทรศัพท์ฮัลโหล ส่งไลน์ฮัลโหลวิดีโอคอลฮัลโหลสรุปคือไม่ได้ใช้ฟังก์ชันอะไรเลยใครเป็นพิมพ์เป็นมาบอกมาเดี๋ยวนี้ใครซื้อเครื่องละ 3-4 หมื่นแล้วไม่ได้ใช้อะไรเลยนอกจากถ่ายรูปวิดีโอนิดหน่อยแล้วก็วิดีโอคอลกับลูกกับหลานไลน์ Facebook ถ่าย TikTok เล่นแต่ว่าฟังก์ชันที่เขามีให้โหมดนู้นโหมดนี้ ฉันไม่ได้ใช้เลยใช้ประมาณอยู่ประมาณ 5% นี่แหละ <laughs> ใครเป็นพิมพ์มาดีๆว่าเป็น คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีโหมดอะไรในแต่ละเครื่องนะไม่ว่าจะเป็น iPhone Samsung Oppo ใครเป็นพิมพ์มาเลยครับบางคนบอกเป็นเยอะเลยค่ะนะครับเป็นเยอะเลยนะครับ สุดท้ายแล้วลูกค้ามีความในใจครับแต่ลูกค้าจะไม่กล้าพูดอยู่เสมอจำไว้นะครับลูกค้ามีความในใจแต่เขาไม่กล้าพูดเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือไปอยู่ฝั่งเดียวกับเขาครับ ไม่ต้อง CF ไม่ต้องซื้อไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น แค่ฟัง สิ่งที่คุณต้องทำในการที่จะขายในวิดีโอหรือไลฟ์สดคือขอโอกาสในการฟังแต่ไม่ใช่แบบไปพูดตรงๆนะว่าขอโอกาสในการฟังแต่ว่าคุณให้คอนเทนต์ ที่เหมือนเปิดโอกาสให้เขาอะฟัง แล้วคอนเทนต์อะไรล่ะที่เป็นคอนเทนต์ที่เปิดโอกาสคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเขาไม่ใช่เกี่ยวกับคุณและคอนเทนต์นั้นต้องจบด้วยประโยชน์ที่เขาได้อะไรที่มากกว่าคนอื่น ย้ำนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณมีโปรโมชั่นของแบรนด์คุณสินค้าคุณคุณอาจจะตามด้วยข้อเสนอที่ไม่อาจปฏิเสธได้เขาเรียกว่าแกรนด์สแลมนะครับข้อเสนอที่ไม่อาจปฏิเสธได้ยกตัวอย่างเช่นโอเคถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับปลาแห้งตัวนี้นะครับปกติ990นะแต่ว่าวันนี้ไม่ขายวันนี้ขายอยู่ที่790แต่เดี๋ยวก่อน 5 คนแรกรับไปเลย299จาก990เหลือ299โอ้โหไอ้เจ้ามือ CF เนี่ยมันมือเลยใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เองถ้าเกิดว่าคุณมีแกนสแลมหรือข้อเสนอที่ไม่อาจปฏิเสธได้ก็จะช่วย support เขาได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นต่อเนื่องกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเป็นพวกเดียวกับเขาพูดในสิ่งที่พวกเขาสนใจพูดในสิ่งที่เกี่ยวกับเขาแล้วเราจะรู้ได้ยังไง ว่าเขาสนใจอะไรใครอยากรู้พิมพ์มาเนี่ยครับว่าอยากรู้นะครับ สวัสดีครับอ๋อโอเคสวัสดีปีใหม่ขอบคุณเช่นเดียวกันครับสวัสดีครับพี่จิตรภาไม่เห็นหน้านานเลยสบายดีนะพี่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญในการเป็นพวกเดียวกับเขาไม่ยากครับคุณ list target อวตารของคุณมาก่อนว่าลูกค้าของคุณคือใครนะครับโหรอเรือไปใส่ทับลอลิงซะงั้นโทษที ลูกค้าของคุณคือใครลูกค้าในฝันของคุณคือใครครับคุณอยากได้คนแบบไหนเป็นลูกค้าลองพิมพ์มาหน่อยครับอยากได้คนอายุเท่าไหร่ มีรายได้ประมาณไหนเขาชอบอะไรเขาเสพสื่อโซเชียลมีเดียที่ไหนเขามีใครเป็นไอดอลเช่นเขาชอบครูรุ้งโอเคเราจะได้รู้ว่าเขาชอบเวจิตวิญญาณเขาชอบอาจารย์บัณฑิตโอเคเขาอาจจะสนใจออนไลน์บ้าง อันนี้เป็นต้นเขาอาจจะสนใจแนวคิดดีๆอันนี้เป็นต้น คุณลองพิมพ์มาหน่อยครับว่าลูกค้าคุณเป็นใครการที่เราจะพูดเหมือนเขาเราต้องรู้ก่อนว่าเขาเป็นใครแม่ค้าออนไลน์นะธุรกิจออนไลน์จ๋าส่วนมากเนี่ยเราไม่ได้ทำการบ้านเรื่องนี้เลยว่าลูกค้าเราเป็นใคร เรามักจะบอกว่าสินค้าฉันดีผลิตจากโรงงานญี่ปุ่นเกาหลีสินค้าฉันกินแล้วขาวจริงๆแม่ค้าออนไลน์แม่งยังไม่ขาวเลยอย่าพูดเรื่องความขาวถ้าคุณแม่งไม่ขาวเอาจริงเอาจริงๆอ่ะใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่อย่าพูด ถ้าคุณแม่งหน้าไม่ใสไม่ขาวอย่าพูดครับพูดใน way อื่นไปพูดใน way ที่เช่น ถ้าเกิดคุณกินคอลลาเจนตัวนี้แล้วมันจะทำให้คุณดูดี เราไม่อยากจะใช้คำว่าขาวนะแต่ว่าดูดีมันคือสะดุดตาเวลาคุณไปร้านกาแฟเวลาคุณไปร้านอาหารเนี่ยมันมีคนหยุดมองคุณแล้วบอกเฮ้ยแกคนนี้สวยจังเลยอ่ะอันเนี้ยมันเป็นความมั่นใจที่ผู้หญิงอยากได้เห็นไหมแทนที่จะพูดในเวความขาวอันนี้เข้าใจไหมครับเรากลับพูดในสิ่งที่ผู้หญิงอยากจะได้และเราเป็นพวกเดียวกับเขาเราเข้าใจเขาว่าเขาอยากได้อะไรผู้หญิงอยากได้ความขาวใสไปทำไมอ่ะทำไมคนโบท็อกกลัวผัวไม่รักกลัวผัวไม่หลงอ่ะบางทีก็อาจจะเป็นไปได้ บางทีหน้าแก่ไปเดี๋ยวผัวไปมีก๊กมีกิ๊กเฮ้ยต้องหน้าตึงเป๊ะเฮ้ยต้องฉีดโบท็อกหรือต้องใช้ครีมอะไร ทุกคนก็ถวิลหาความดูดีกันทั้งนั้นแน่นอนคุณอาจจะไม่ต้องพูดถึงความขาวถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่คนที่ขาวหรือหน้าใสเลย และแน่นอนครับการเป็นพวกเดียวกับเขาก็คือเราอาจจะเข้าใจหัวอกเขาเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือ list ลูกค้าออกมาก่อนแล้วเข้าใจในแบบที่เป็นเขายกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าโอป้าขายครีม ที่เกี่ยวกับตกกระคุณเชื่อไหมครับเวลาที่เป็นตกกระเยอะๆเนี่ยเมื่อก่อนโอป้าไม่กล้าจะเซลฟี่เลยนะโอป้าไม่กล้าที่จะถ่ายรูปเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเห็นตกกระชัดเจนคือแบบ มันไม่มั่นใจอ่ะไม่รู้คนอื่นอาจจะไม่คิดมากนะแต่โอป้าเป็นคนที่ซีเรียสนะครับในเรื่องของผิวพรรณคือจะซีเรียสมากๆถ้าเกิดว่าหน้ามีสิว สมมติว่าบางทีเป็นประจำเดือนใช่ไหมแล้วสิวขึ้นนู่นนี่นั่นเฮ้ยเรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจแล้วสิวมันใหญ่บางทีเป็นสิวหัวช้างนะตอนนี้ไม่น่าเป็นแล้วแต่ก่อนวัยรุ่นไงเป็นเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคืออะไรครับ เราก็จะไม่กล้าออกกล้อง ไม่ใช่แค่ไม่กล้าออกกล้องนะ ไม่กล้าไปไหนด้วย แล้วเวลาเขาเพื่อนๆเขาถ่ายรูปกันเออมึงถ่ายเลยมึงถ่ายเลยกูไม่ถ่าย จริง ๆ ไม่ใช่ไม่อยากถ่ายนะ อยากถ่าย แต่แม่งกูไม่สวยกูไม่หล่อกูจะถ่ายทำไม โอ้ผู้หญิงจ๋าใครคิดว่าใช่ เนี่ยเวลาคุณไลฟ์สดแบบเนี้ยผู้หญิงจ๋าผู้หญิงจ๋าใครคิดว่าใช่เวลาไม่มั่นใจ คุณไม่อยากออกกล้องผู้หญิงจ๋าใครเป็นผู้หญิงในพิมพ์มาหน่อยใครเป็นผู้หญิงพิมพ์มาหน่อยเออเวลาคุณไลฟ์สดแบบเนี้ยคุณว่ามันกระตุ้นผู้หญิงที่เขามีปัญหาแบบนี้ไหมใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ แทนที่คุณจะไปอ้างเรื่องความขาว สมมุติว่าคุณไม่ขาวไงคุณไม่ได้ขาวใส คุณพูดเรื่องการดูดี คุณพูดเรื่องความมั่นใจ เพราะมันไม่ใช่ตัวคุณแล้ว แต่มันอาจจะเป็นอีกภาพหนึ่งที่คุณสร้างขึ้นมา เป็นภาพในหัวของเขา เพราะฉะนั้นในการขายทุกอย่างได้เนี่ย คุณจะต้องสร้างภาพในหัวให้เขาด้วย เพื่อที่เขาจะได้รู้สึกว่าอ๋อ ไม่ต้องไปโฟกัสหน้าเรา คือหน้าเราอาจจะไม่ใส ไม่ขาวใสก็ไม่เป็นไร แต่เขาเนี่ยไปโฟกัสไอ้ตัวภาพในฝันที่คุณสร้างไว้ ถึงจุดนี้ใครเข้าใจพิมพ์ให้หน่อยครับว่าเข้าใจอะไรนะ สะดุด โอเคอ่ะสะดุดใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวโอป้าทำไมไม่สะดุด นะครับอ่ะมาดูในเพจก็ได้ครับพี่แจ๋วนะครับ ถ้าใครสะดุดมาดูในเพจได้ครับใครสะดุดมาดูในเพจได้ เป็นค่ะโอ้โหพี่ออยบอกว่าเป็นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนะครับก็คือคุณเชื่อมเขาด้วยคำว่าเป็นพวกเดียวกัน เช่นลูกค้าคุณที่คุณ list ไว้เป็นลูกค้าที่รักการท่องเที่ยวนะรักการคิดบวก ชอบกินอาหารอร่อยๆเวลาที่คุณจะขายอะไร คุณก็ต้องขายสิ่งนี้ที่มันเหมือนเขาก่อน ลูกค้าชอบปีนเขาโอเคไปปีนเขา แต่ท่านเนี้ยคุณต้อง list ออกมาก่อนครับว่าลูกค้าเป็นใคร และอย่าลืมนะครับไอ้ตัวสุดท้ายคือยื่นข้อเสนอที่ไม่อาจปฏิเสธได้ครับ ซึ่งแน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่เชื่อมการเป็นพวกเดียวกัน เขาจะตั้งการ์ดแบบนี้ครับ เวลาที่คุณขายสินค้าและบริการใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจครับ ต้องเป็นเพื่อนกันก่อน และแน่นอนครับ เวลาที่คุณไปซื้อรถอ่ะสมมติว่าคุณไปซื้อรถละกัน ยกตัวอย่างต่อมาที่โชว์รูม คุณไปเจอเซลล์ที่อธิบาย โอ้โหพี่ อันนี้เครื่องยนต์เนี่ย1,500 ซีซีนะ เท่ากับ100แรงม้านู่นนี่นั่นนะครับขี่ดีมากเลย คุณเจอนักขายกับคุณเจอนักปรึกษา คุณชอบใครครับ คนที่ทำตัวเหมือนเพื่อนอ่ะสวัสดีครับ คุณแจ๋ว โอ้โห วันนี้เอาลมที่ไหนพัดมานี่มาที่โชว์รูมรถของเราโหยินดีต้อนรับ วันนี้อยากได้รถรุ่นไหนอ่ะเออจะใช้ไปทำอะไร จะไปเที่ยวที่ไหนอ่ะมีแผนหรือเปล่าถึงมาซื้อรถเนี่ย เห็นไหมครับ ขั้นสุดท้ายนะครับ ที่เป็นข้อที่3คือ ให้คุณถามเบื้องหลังของเขาครับว่าเขาอยากได้รถไปทำไม เขาอยากได้สินค้าไปทำไม คนทุกคนซื้อรถมีเหตุผล คนทุกคนซื้อสินค้ามีเหตุผล คุณจำเป็นมากครับ ที่จะต้องทำตัวเป็นนักปรึกษา ก่อนที่จะเป็นนักขาย เพราะนักขายบอกว่าอะไร 1,500 ซีซีนะครับคุณแจ๋ว เออ แล้วคนนี้มันแบบประหยัดน้ำมันมาก มันมีโหมด eco คือลูกค้าแม่งก็งงคืออะไรว่าโหมด eco คือคุณครับมีสิ่งหนึ่งที่ป้าอยากบอกคุณ ยกตัวอย่าง คุณขายประกัน โดยเฉพาะประกันก็แล้วกัน ประกันรถยนต์มันมีศัพท์เฉพาะประกันกับรถยนต์ ไอ้ค่าเบี้ยนู้นค่าเบี้ยนี้อัน รู้อยู่คนเดียว แกน่ะรู้อยู่คนเดียว ลูกค้าไม่ได้รู้กับแกเลย โอ้โห บางคนบอกอ้าวกูขายประกันนี่เฮ้ยนี่พูดตรง อย่างยกตัวอย่างแล้วกัน อย่างที่บ้านโอป้าใช่ไหมครับ เขาจะซื้อประกัน ปรากฏว่าคนขายเนี่ยโอ้โหแม่งแบบคำศัพท์ประกันล้วนๆถามว่ากูจะรู้เรื่องไหม แล้วถามว่าลูกค้าต้องการการไปนั่งแปลต่อไหมครับ ถามว่าถ้าลูกค้าไม่รู้แปลว่าลูกค้าโง่ไหมเปล่าครับ ลูกค้าไม่ได้อยู่วงการนั้นเหมือนคุณขอบคุณครับ ใครส่งของขวัญให้ขอบคุณด้วยนะครับ เพราะลูกค้าไม่ได้อยู่วงการเดียวกับคุณ ที่เขาจะรู้เรื่อง ถ้ามันมีศัพท์เฉพาะคุณต้องแปล เข้าใจไหมครับ เรื่องการใช้คำศัพท์ที่ง่าย พี่ใช่ไหมพี่อุ้ยส่งของขวัญโอเคขอบคุณครับ เข้าใจคำว่าง่ายไหมครับ เพราะฉะนั้นคุณถามหน่อยครับว่าถ้าเป็นโอป้า และมีคนขายประกันอย่างเงี้ย คุณคิดว่าโอป้าจะอ่านไหมครับ คุณรู้ไหมว่าเวลาเนี่ยเป็นเงินเป็นทอง เราไม่มานั่งเสียเวลาแปลหรอกไอ้นู่นนี่นั่นคำศัพท์ประกัน <laughs> ไม่ฟังเว้ยมึงแปลมาเลย ว่าต้องเป็นภาษาคนน่ะคุณรู้จักภาษาคนไหมครับ ภาษาที่คนเขาเข้าใจได้ไม่ใช่เฉพาะคุณ แน่นอนคุณอยู่ในวิชาชีพอย่างโอป้าเนี่ยก็ต้องพูดภาษาแบบชาวบ้านหน่อยอะถ้าสอน NLP ถ้ามันมีภาษาอังกฤษก็ต้องแปล แค่นั้นเอง หรือถ้าเป็นศัพท์เฉพาะคุณต้องแปลเขาไม่ได้เข้าใจเลย อย่างสมมติที่บ้านเอามาให้โอป้าดูเออเนี่ยจะซื้อประกันอันนี้ไหมโอป้ารู้สึกไม่อยากซื้อครับ เพราะอะไรครับ ข้อมูลมันเยอะ ดูเสียเวลา คุณคิดว่าคนส่วนใหญ่อยากเสียเวลาไหมครับ ไม่นะ คนส่วนใหญ่ไม่อยากเสียเวลาจริงปะจริงไหมใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ คนส่วนใหญ่ไม่อยากเสียเวลา เพราะฉะนั้นเวลาคุณใช้ศัพท์สูงมานะครับ รู้แม่งแค่คุณคนเดียว เดี๋ยวผ่อนนู่นเดี๋ยวผ่อนนี่โอ้โหแม่งรู้เงื่อนไขอยู่คนเดียวพูดซะดูเชี่ยวชาญ บางครั้งการที่คุณดูเป็นเชี่ยวชาญเนี่ย แต่อย่าลืมว่าลูกค้าไม่ได้เชี่ยวชาญเหมือนคุณ จริงไหมจริงไหม หรือลูกค้าเนี่ยอ่ะอยากจะเทรดหุ้นอ่ะแล้วก็มีคุณเป็นแม่ทีมในการที่แบบจะพาเขาเทรดหุ้น เป็นทีมงานเทรดหุ้น คุณแม่งเล่นคำศัพท์มาเลยอ่ะ โอ้โห ไอ้ลูกค้านี่ก็เกาหัวอะไรมันว่ากูไม่เทรดแล้วหุ้นกูไปก่อนเด้อนะกูไม่รู้จัก คุณ การเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นเรื่องดี แต่ความง่ายในแบบผู้เชี่ยวชาญมันดีกว่า การนำเสนอนะ เพราะฉะนั้นฝากเรื่องนี้ทำได้ไหมครับ ใครทำได้พิมพ์ทำได้ให้หน่อยครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเขาไม่ได้รู้คำศัพท์ของคุณ คุณพูดในแบบที่คุณแม่งโคตรเชี่ยวชาญเลย แต่ลูกค้าแม่งงง เฮ้ยอะไรวะ <laughs> มันคืออะไรเบี้ยประกันกูไม่รู้ <laughs> อันนี้พูดความจริงนะเว้ย เจอเกิดจับตัวเองถึงกล้าบอกนะคะอะไรที่ข้อมูลเยอะลูกค้าไม่ค่อยอยากฟังหรอก ลูกค้าอยากฟังแค่ว่าลูกค้าได้อะไร แค่นั้นพอ อย่างสมมติคุณไปขายประกันถ้าเกิดว่าคุณตายคุณจะได้รับทรัพย์สินเท่านี้เท่านี้ใครอยากตายอ่ะถามจริง ขายประกัน แล้วไปบอกว่าเขาตายถามว่าจริงๆแล้วประกันมันก็ต้องตายแหละหรือว่าอาจจะต้องบาดเจ็บอะไรเงี้ยถึงจะได้ถูกไหม แล้วพอคุณไปบอกว่าตายถามว่าคนอีคนฟังที่มันซื้อมันอยากตายไหมถามจริงอีคนฟังมันอยากรถชนไหมคุณขายประกันรถยนต์ พี่คะถ้าเกิดว่าพี่รถชนแล้วพี่บาดเจ็บหนักเนี่ยพี่เข้าโรงพยาบาลพี่จะได้หยุดการขายแบบนี้ไปเลยครับ ลูกค้าอยากตายไหม ไม่ค่อยเข้าหูลูกค้า ใครแม่งอยากมีอุบัติเหตุถามจริง อ่ะถามจริงอ่ะใครคิดว่าไง ลูกค้าแม่งไม่อยากมีอุบัติเหตุเอาแล้วใช้กูพูดไงโอป้า กูไม่ต้องพูดว่าเขาตายอ่ะ บริหารความเสี่ยง ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณมีเงินอยู่หลายทาง คุณใช้ชีวิตโดยการเดินทางไปที่ไหนตลอดคุณควรบริหารความเสี่ยง เพราะการบริหารความเสี่ยงเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรกับเราแต่ว่าการที่เราเตรียมพร้อมกับการรับมือบริหารความเสี่ยงจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าปลอดภัย ไม่ว่าเราจะอยู่ดีหรืออาจจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตเห็นไหมครับเปลี่ยนคำบางคำแค่เปลี่ยนคำบางคำครับที่ไม่ต้องไปตายอ่ะกับรถชนได้ปะ ใครเป็นธุรกิจประกันอยู่ก็ลองพิมพ์เก็ตหน่อยละกันเอาจริงคุณแค่พูดว่ารถชนกับตายกับเจ็บป่วยโอป้าไม่ซื้อเลยนะ ไม่เคยมีประกันคนไหนขายโอป้าได้เอาจริงครับถ้าแม่โอป้าไม่ได้บังคับไม่ซื้อจริงๆนะ เรื่องจริงครับประกันตัวท็อปก็ขายไม่ได้ครับเพราะวันหนึ่งมึงพูดแต่ว่ารถชนกับตาย กูไม่อยากตายกูไม่อยากรถชนกูไม่อยากป่วยมึงพูดมาทั้งหมดกูไม่อยากเป็นมึงก็ไม่อยากเป็นเพราะฉะนั้นกูไม่ซื้อ เขาไม่ได้ทำให้โอป้ารู้สึกปลอดภัยหรือรู้สึกดีขึ้นเลย เห็นไหมครับ จริง ไม่เคยซื้อเลยครับเคยซื้อประกันแล้วครั้งหนึ่งแล้วแบบพอเราปฏิเสธไปแม่งด่ากูเลยอะไรวะก็ตอนนั้นตอนที่อยู่ในงานประจำนะก็ไม่ได้มีเงินเยอะก็ไม่มีตังค์ผ่อนเขาก็บังคับให้เราซื้ออยู่นั่นแหละเราก็ไม่ซื้อทันทีนะมันก็ด่าเราอ้าวทำไมไม่ซื้อฉันอ้าวกูไม่อยากได้เนาะยิ่งมึงด่ากูยิ่งไม่ซื้อเลยเนี่ย ดีนะไม่ฟ้องกลับ จริงไหม ใช้ภาษาชาวบ้านเลยเข้าใจง่ายๆครับพี่บางคนบอกเอ้ยกูจะได้ดูไฮโซถ้าเกิดว่ามันเป็นศัพท์เฉพาะก็แปลให้เขาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างเมื่อกี้ยกตัวอย่างเคสประกันชีวิตนะครับก็น่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านอ่ะใครคิดว่ามีประโยชน์พิมพ์เลยครับ ลูกค้าไม่อยากตาย ลูกค้าไม่อยากรถชนลูกค้าไม่อยากบาดเจ็บลูกค้าไม่อยากป่วย ทำยังไงให้ลูกค้ารู้สึกดีโอ้โหสวัสดี เพื่อนสาวนะครับนิกามาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าไม่อยากเจ็บไม่อยากป่วยไม่อยากตายลูกค้าต้องการความสบายใจ คุณให้ได้หรือเปล่า นั่นไงคุณให้ได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าไม่สบายใจไม่เกิดการซื้อฟันธง ยังกับหมอลักษณ์ ถ้าลูกค้าไม่สบายใจไม่เกิดการซื้อครับ วันนี้มีประโยชน์ไหมสำหรับ3ขั้นตอนสร้างตัวตนขายได้ทุกอย่าง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้นะครับสิ่งสำคัญก็คือนำไปใช้ สิ่งที่จะทำให้คุณได้ผลลัพธ์คือนำไปใช้แล้วใช้ให้มากๆด้วยทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำแล้วใครดีขึ้นก็มา recommend อยู่ที่หน้าเพจก็ได้ครับว่าดีขึ้นยังไงเล่าให้เราฟังหน่อยหรือจะใต้คอมเมนต์ YouTube ก็ได้ครับ recommend มาหน่อยว่าคุณได้รับประโยชน์อะไรคุณเอาไปใช้แล้วเป็นอย่างไรนะครับหรือใครมีไลน์กลุ่ม webinar ที่เป็นกลุ่มรวมก็อัปเดตมาหน่อยละกันนะครับว่าคุณนำไปใช้แล้วมันดีอย่างไรนะครับขอบคุณครับโอ้โหสำหรับของขวัญน่ารักเลยแล้วก็ประกาศนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามีโปรเจกต์นะครับที่สอนนะครับฟรีในต้นปีนะครับในมหกรรมแฟร์เหมือนเดิมครับ ปกติมีปลายปีนะครับแต่มองเห็นว่าด้วยสถานการณ์โควิดที่เข้ามาอีกรอบหนึ่งนะหลายๆท่านเนี่ยก็น่าจะได้รับผลกระทบมากกว่าเก่าเพราะว่ามันเป็นปีที่3แล้วนะครับที่มีโควิดนะครับเราก็เลยคิดว่า โอเคปลายปีเนี่ยคุณได้เจอ speaker เยอะมากแล้วนะครับแต่คราวนี้ต้นปีอยากให้คุณเจอโอป้ายาวๆใครอยากเจอโอป้ายาวๆครับ ในมหกรรมแฟร์นะครับซึ่งคุณกดลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้วกดลงมาที่ปุ่มล่างสุดได้นะครับให้บอกว่ามาจาก TikTok หรือช่องทางไหนก็แล้วแต่นะครับแล้วคราวนี้เนี่ยให้ใช้ Facebook หลักในการขอเข้าเท่านั้นนะครับและสิ่งสำคัญนะครับเดี๋ยวเราจะมีสอนนะครับเดี๋ยวป้าดูตารางให้พี่สักครู่หนึ่งนะครับเรามีสอนรู้สึก4วันรวดเลยดีไหมใครคิดว่าดีพิมพ์ดีมีวันที่จดไว้ได้นะครับวันที่7วันที่8วันที่9วันที่10โอป้าว่างแค่นี้ครับ ในเดือนนี้ว่างแค่นี้ครับสำหรับมหกรรมแฟร์ที่จะสอนฟรีได้นะครับ7 8 9 10นะครับตอน 1 ทุ่มครึ่งโอเคไหมครับตอน 1 ทุ่มครึ่งนะครับ อยู่ในมหกรรมแฟร์ฟรีนะครับซึ่งเป็นกลุ่มสำหรับสอนฟรีนะครับอันนี้ก็เป็นพิเศษต้นปีให้ละกันถือเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับทุกท่านนะครับปลายปีที่แล้วเนี่ยเราจัด speaker มาเยอะแยะมากมายที่มาแบ่งปันความรู้ให้กับทุกท่านนะทุกท่านชอบใจใหญ่เลยใช่ไหมครับมีหลายท่านอยากจะอะไรนะให้ speaker เราไปเยอะๆถูกไหม ตอนนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับการทำออนไลน์ธุรกิจออนไลน์นะครับทำยังไงคุณจะเติบโตได้4วันครับก็ผสมกันกับเรื่องของ mindset และเป้าหมายด้วยนะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นวันที่บอกนะครับ โค้ชมาแจกพี่ออร่ามาปุ๊บโค้ชแจกเลยนะครับใครส่งของขวัญขอบคุณด้วยนะครับ วันที่7 8 9 10ทวนอีกครั้งนะครับตอน 1 ทุ่มครึ่งนะครับ7 8 9 10แล้วก็คราวนี้ยังไม่หมดครับสำหรับใครที่อยากจะเรียนฟรีแต่เป็นอีกบางเนื้อหาแต่ละอันไม่เหมือนกันเนาะถ้าเป็นมหกรรมแฟร์นะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทคนิคออนไลน์ธุรกิจออนไลน์นะครับคราวนี้จะมีเป็นโปรเจกต์พิเศษครับก็คือไลฟ์สดนะครับใน YouTube นะครับวันที่10นะครับมันจะมีวันที่10นะครับแล้วก็วันที่17นะครับวันที่10กับ17ใครอยู่ช่องทาง YouTube ก็ฟังไว้ได้นะครับหรือใครจะไปเรียนสดใน YouTube สอนตอนเที่ยงครึ่งนะครับจนถึงประมาณสักบ่ายโมงครึ่งนะครับก็คือมันตรงกับวันจันทร์นะครับซึ่งตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ชีตเรียนซึ่งเราน่าจะสอนเกี่ยวกับเรื่องเป้าหมายหรือการเงินนะครับใครที่อยากจะได้ชีตเรียนนะครับคุณก็ทักไปที่ LINE แอดได้นะครับเดี๋ยวขึ้น LINE แอดสักครู่หนึ่ง นะครับมันไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรเมมเองแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ TikTok กดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับ ไปที่ปุ่มแรกก็ได้ครับ ถ้าหาอะไรไม่เจอ หรือถ้าใครอยู่ Inbox Page นะครับ คุณก็ไปที่ Line แอดได้นะครับ หรือจะทัก Inbox Page นะครับ เพื่อขอ Line แอดก็ได้ครับ แต่จริงๆ เอ๊ะไปไหนเอ่ยนะครับ อีตัวนี้มันไม่ขึ้นนะครับ ปกติมันจะขึ้นไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยว Line แอดนะครับ Line @oppa ขีดลบตรงกลาง ESAN นะครับ ซึ่ง Line แอดตัวนี้นะครับ ก็จะได้ชีตนะครับ ใครที่แอด Line แอดไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมีชีตแจกให้นะครับ ซึ่งจะเรียนในวันที่ 10 กับ 17 โอเคไหมครับ น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงิน เพื่อช่วยให้การเงินคุณดีขึ้น แล้วคุณจะสามารถโต้ตอบกับโอป้าได้ในไลฟ์สดของ YouTube เลยนะครับ เพื่อที่จะตอบสนองนะครับ ลูกค้าที่อยู่ในช่อง YouTube ด้วยให้เขามีโอกาสได้เรียนแบบไลฟ์สดบ้างนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเราจะอยู่ใน TikTok กับเพจ Facebook นะครับ โอเคไหมนะ ถ้าใครปักหมุดตัวไหนจดใส่สมุดไว้เลยนะ 10 กับ 17 นะครับ10 กับ 17 ก็เที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงครึ่งนะครับ เป็นเรื่องการเงินใครอยากจะได้ตัวชีตตัวนี้นะครับ เป็นชีตนะที่เป็นอีบุ๊กแจกให้นะครับ คุณก็ทักไปที่ Line @oppa ขีดลบตรงกลาง ESAN นะครับ หรือสะกดคำว่าโอป้าอีสานก็ได้ครับ แค่นั้นแหละ OPPA ขีดลบตรงกลาง ESAN อย่าลืมใส่ at sign ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมให้คุณทำนะครับ เพื่อรับอีบุ๊กนี้นะครับ เราจะสอนเรื่องการเงิน แล้วก็ถ้าเป็นมหกรรมแฟร์นะครับพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนาะถ้ามหกรรมแฟร์เนี่ยอย่าให้คุณเข้าสดนะครับ เพราะว่าเราไม่มี save นะครับ เราไม่มี save นะครับ เพราะฉะนั้นมหกรรมแฟร์ไม่มี save คุณจะต้องเข้าเรียนสดเท่านั้น ไหนใครจะมาในมหกรรมแฟร์พิมพ์นะครับ ว่าจะมา มาก็ได้อ่ะพิมพ์เขาว่ามามอมาสระมอมาสระอาแล้วกันอ่ะง่าย ๆนะครับ คุณรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเวลาป้าสอนนี่แบบเต็มที่เหลือเกิน สอนฟรีนี่ก็แทบจะไม่เหลืออะไรแล้วใช่ไหม <laughs> ไม่เหลืออะไรไม่สอน แต่จริงๆความรู้ไม่มีหมดครับ อันนี้เป็นเพียงแค่เสี้ยวหนึ่งเท่านั้นนะครับอ๋อพี่โอ้แม่หลานพิมพ์ให้นะครับ สอนมหกรรมแฟร์แม่หลานพิมพ์ไว้นะครับ วันที่ 7 8 9 10 มกราคมนี้นะครับ ซึ่งเป็นเวลา1 ทุ่มครึ่งนะครับ เวลาเดียวกันเลยนะครับไลฟ์สดจบลบเลยครับ ไม่มีให้ย้อนนะครับ เพราะว่าเป็นเนื้อหาที่ตัว advance นะครับ แล้วก็สำหรับช่อง YouTube นะครับ เราไลฟ์สดวันที่ 10 กับ 17 นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงิน การบริหารจัดการการเงินนะครับ สิทธิ์เรียนได้ไหมได้หมดเลยค่ะพี่ออล่านะครับอ่ะคนใหม่ค่ะโอเค สวัสดีครับพี่คนใหม่นะครับ ใครที่เป็นคนใหม่ก็กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้ครับ ได้ครับโอเคอ๋อโอเคพี่แหมพี่นิโรบนนะครับแหมนึกว่าใครนะครับ <laughs> โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะได้ชีตนะครับ ตัวนี้นะครับก็ลงทะเบียนเอาไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะแจ้งกิจกรรมคุณนะครับ เราก็จะมีชีตให้คุณเป็นรอบๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอรอบวันที่ 10เนี่ยคุณสามารถขอได้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 7 ลงไปโอเคปะตั้งแต่วันที่ 7 ลงไปจนถึงวันที่ 10 เลยนะครับคุณสามารถขอชีตได้นะครับถ้าคุณขอหลังเรียนจบจะไม่ได้ชีตนะครับคุณต้องขอก่อนเรียนเราเรียนวันที่ 10 ตอนเที่ยงครึ่งถ้าคุณขอหลังเที่ยงครึ่งไม่ได้ชีตนะครับก็จะตัดเป็นวันไปเลยนะครับอันนี้เป็นชีตฟรีนะครับเพราะฉะนั้นวันที่ 7 เราจะเปิดให้คุณเนี่ยรับอีบุ๊กคุณจะต้องแจ้ง Gmail ย้ำนะครับ Gmail ไม่เอา Hotmail นะมันไม่ค่อยไปเอา Gmail โอเค โอเคนะเอา Gmail นะครับคุณจะรับชีตนะครับก่อนวันเรียนนะครับคือวันที่ 10นะครับตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 10นะครับก็คือเราสอนเที่ยงครึ่งคุณสามารถขอชีตได้ถึงก่อน 10 โมงเช้าเท่านั้นวันที่ 10นะครับวันที่ 7 ถึงวันที่ 10โอเคไหมนะครับแล้วเวลาที่คุณขอเนี่ยคุณก็ปริ้นออกมาแล้วก็หรือคุณจะไม่ปริ้นแต่คุณจะจดใส่สมุดอีกรอบก็ได้ครับเพื่อที่คุณจะได้ทำแบบฝึกหัดตามที่โอป้าบอกคุณดีไหมดีไหม สวัสดีครับทุกท่านนะครับอ่ะ บางคนบอกว่าดี อ่ะใครคิดว่าดีพิมพ์ดีนะครับก็มีวันที่ 10 กับ 17 นะครับถ้าเป็น YouTube โอเคไหมถ้าเป็น YouTube นะโอเคเยี่ยมมากนะครับแม่หลานพิมพ์ให้ละนะครับ สุดยอดนะครับเยี่ยมเยี่ยมโห มีคนเมมให้ด้วยดีจังเลยนะครับโอเคพี่หลานพิมพ์ให้แล้วนะครับพี่หลานก็พิมพ์ในเพจให้ละใครจำไม่ได้ก็ไปดูในหน้าเพจโอปป้าอิสานละกันนะครับแล้วก็บอกข่าวสุดท้ายสำหรับคุณในค่ำคืนนี้ครับ ใน webinar Infopreneur รุ่นที่ 8 นะครับในเดือนมกราเรามีจัดวันที่ 16 มกราคมนี้นะครับในรอบนี้เป็นรอบเดียวนะครับที่เราจะจัด 6 เนื้อหาไว้ในคลาสเดียวนะครับเนื้อหาเนี่ยก็คืออัปเดตใหม่ไปหน้าครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดนะครับอัปเดตเทรนด์การตลาดที่คุณจะต้องรู้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ประกอบการออฟไลน์หรือออนไลน์คุณจะรู้เทรนด์นะครับของการตลาดแล้วก็ในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับของโลกเลยที่มันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วคุณอัปเดตเพื่อจะรับมือในธุรกิจคุณตัวนี้เป็นเรื่องแรกอันต่อมาเป็นเทคนิคเล่าเรื่องครับเทคนิคไลฟ์สดเทคนิคสร้างตัวตนการทำคอนเทนต์อันนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะได้อยู่ประมาณ6เรื่องนะครับซึ่งมันเป็นรอบต้นปีก็เลยจัดให้6เรื่องรอบนี้นะวันที่16มกรานะครับแล้วก็เวลาเดิม 8:30 นนะคอนเซปต์ของ Infopreneur นะครับก็คือ 8:30 นนะครับจนถึงบ่ายโมงตรงเรียนผ่านโปรแกรม Zoom แต่รอบนี้พิเศษครับอนุญาตให้เรียนย้อนหลังได้2วันดีไหม2วันนะครับเรียนย้อนหลังได้เลยนะครับแล้วก็คุณสามารถที่จะทบทวนได้ใน Facebook กลุ่มปิดเดี๋ยวเราส่งให้คุณอีกทีนึงตอนที่เรียนจบนะครับและสิ่งสำคัญนะครับก็คือ ได้ถึง6เนื้อหาใครคิดว่าคุ้มพิมพ์เลยครับคุ้มปกติเราจะสอนแยกนะแต่นี่คือจะทำให้คุณเห็นทิศทางหรือ direction ที่ชัดเจนว่าคุณจะไปต่อยังไงถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายครูออนไลน์ถ้าคุณเป็นสายนักธุรกิจคุณเป็นสายในเรื่องของแม่ทีมคุณจะทำยังไงถ้าคุณทำธุรกิจอยู่นะครับไม่ว่าจะออฟไลน์ออนไลน์เรียนได้หมดเลยนะครับซึ่งตัวนี้ราคารวมเพียงแค่450ครับแล้วก็ข่าวดีนะครับสำหรับคนที่ฟังอยู่นะครับ 3 ฟรี 1 ครับ อันนี้เป็นโปรโมชั่นให้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครซื้อไปแล้วนะครับ คุณก็ชวนเพื่อนมาได้อีก 3 คน คุณก็ไม่ต้องเสียค่าบัตรแล้ว หรือคุณจะไปหารกันก็ได้สำหรับยกตัวอย่างเช่นพี่ชาซื้อมาแล้วถูกไหมและหลาย ๆ ท่านซื้อมาแล้วนะครับสำหรับคนที่ซื้อนะไม่ใช่คนที่ใช้สิทธิ์บัตร voucher นะครับ คนที่ซื้อ 3 แถม 1 นะครับ หมายความว่าตอนนี้พี่ชาซื้อไปแล้ว 1 พี่ชาก็หามาอีกนะครับ ให้มันได้เป็น 4 นะครับ คุณก็จะจ่ายเพียงแค่ 3 บัตร โอเคไหมสามารถใช้สิทธิ์เพิ่มได้นะ ไปหาเพื่อนเพิ่มมาได้เลยนะครับ อย่างเช่นพี่แจ๋วสมัคร พี่แจ๋วไปหามาอีก 3 คนก็ได้นะครับ รวมทั้งหมดเป็น 4 คน 3 แถม 1 ครับ เพื่อที่คุณไม่ต้องจ่ายค่าบัตรนี้ แล้วก็เพื่อนคุณได้ประโยชน์ด้วย ถ้าใครเป็นแม่ทีมก็ชวนลูกทีมเข้ามาเรียนได้เลยนะครับ สนใจก็กดลิงก์หน้าโปรไฟล์สำหรับ TikTok ครับสำหรับคนที่อยู่ในช่องทางต่างๆ ก็ inbox เพจโอปป้าอิสานนะครับ หรือ Line @oppa_ESN ได้เลยนะครับสำหรับใครต้องการดูรีวิวนักเรียนของเรานะครับที่ได้ผลลัพธ์มากมายจากเว็บไม่นานราคาหลักร้อยให้เขาแตะกับ6หลัก 7 หลักกันไปแล้วนะครับ คุณสามารถดูได้ทุกช่องทางในอัลบั้มรีวิวคอร์สออนไลน์นะครับ